โอ้
นี่พี่น้องเห็นบ่ ผู้นึงออกผู้นึงเข้าผมยังมาพ้ออยู่
หมานหมานหมาน ก็มามามาต้องอันนี้แหละ ก่อนได้เลย
นี่พี่น้องเห็นบ่
อ๋อ
ผมวนเอาอยู่ในหมองเดียวนี่ ผมวนเอาอยู่หมองนี้หมองเดียว ต้นซาดต้นเดียวนี่10 ดอกแล้วนี่ไหมดอกนี่ไหม
โอ้ยังอยากให้หาต่อละมั้ง
บ่อยากให้เมื่อติ
อยากบ่อยากให้เนี้ย
<laughs> โอ้เพิ่นบ่อยากให้เมื่อ
ธรรมดาไม่ธรรมดา
อยู่ใกล้รถไหมพี่น้อง
นี่เลยนี่เลย
นี่เห็ดละโงก
ช่วงนี้มันเริ่มวายแต่เจอบ้างก็ดีค่ะ
นี่พี่น้องเห็ดละโงก สวัสดีครับ กองนักหากินถิ่นอีสานครับพี่น้อง มากับบรรยากาศฝนตก ยามมื้อคืนเช้าแต่เช้าพี่น้อง บรรยากาศมืดครึ้มสลัวสลัว เอา จะเปิดหัวมันพอเฮ็ดแล้วเฮ็ดอย่างน้อยเนี่ยเนาะ เฮ็ดอย่างบุมันเป็นเชื้อซะมันเฒ่า ถือฝนมาแล้วเฒ่าหมด <laughs> ถือฝนมาว่ามันสิซื่นเลยเป็นน้ำเฒ่าเฒ่าอะไรก็ได้ จะบ่ให้ถือฝนตัวคนเนี่ยแต่มันเฒ่า นะครับเอามาเมื่อนี้พี่น้อง เวลามากับแม่บ้าน คนเต็มโคกอยู่ <laughs> มายังผู้กองมาสั่นว่านะครับหาเห็ดพี่น้องหาเก็บเห็ด นะครับเก็บเห็ดเก็บเห็ดก็ยอมมาซาแต่ว่าเห็ดออก เห็ดออกจะหลายมือแล้วล่ะ แต่ผมมันเอาแต่มา ผมมีเวลายากคักหลาย ลอยมา แต่ละมือ เฮ็ดงานโอ้แต่ละตวนสัตว์เราเฮ็ดโมเดลเราเฮ็ดโมเดลช่วงนี้ นะครับเพิ่นว่าเห็ดละโงกออกอยากมากก็คักอยากร้องก็คักก็บ่ได้ร้องน้ำเพิ่นก็แต่มาเบิ่งมือนี่ล่ะ ว่าสิเป็นจังได หากับแม่บ้าน นะครับ เพิ่นบ่เคยพ้อเห็ดจักเทื่อ ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าเพิ่นสิพ้อบ่สิได้แกงบ่ติดตามนำกันครับ ไต่เห็ดไต่เห็ด ไต่เห็ดเพิ่นว่า หาเห็ดเป็นหอยคนโอ้ยคนยางผ่านมาแล้ว หม่องนี้คนผ่านมาแล้ว ขนาดมาแต่เช้าๆดิเนี่ย
ได้ไหม
อะไรเห็ดน้ำหมาก
อันนี้ฮะได้อยู่แล้ว
เห็นได้
แต่ว่าไม่
เอาเพิ่นร้องแล้วพี่น้องเห็ดน้ำหมาก ให้เพิ่นร้องเบิ่ง เอาสิพ้อบ่ บ่เคยเห็นจักเทื่อว่าซั่นว่า บ้านเพิ่นบ่มีเนาะพี่น้องเนาะบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮามีแต่โคกแต่ป่า บ้านเพิ่นมีแต่ป่ายาง ลองเบิ่งลองเบิ่งเฮ็ดหยังก็เอาโลดเฮ็ดจังมาปี หัวไฮ่พี่น้อง มื้อนี้หัวไฮ่ หัวไฮ่ ไฮ่ยางผมนี่ละ เปลี่ยน เปลี่ยน เห็นบ่ น่ะ ว่าแหละ เห็นบ่พี่น้อง
เออ มันบังนิดเดียว เออ
บังตาคนแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง
โอ้ นี่เลย นี่
นี่เห็ดระโงก
ช่วงนี้มันเริ่มวาย แต่เจอบ้างก็ดีค่ะ
นี่พี่น้องเห็ดระโงก
เยี่ยมเยี่ยม สุดยอด
เอาดอกที่
หลายดอกอยู่นะ
หลายดอกแล้ว จ้ะ ไปเรื่อยๆ ผู้ออกผู้เข้าผู้คนน่ะพี่น้อง ผู้ออกผู้เข้าสวนทางกันมานึงมานืด
จริงๆ มันเกิดอยู่ที่ไม่ลึกมากนะ
เอาไปเรื่อยๆ จังซี่ล่ะ โซ่จะได้แต่ละดอก ซื้อกินมันก็ได้อยู่ แต่มันบ่ได้อรรถรส น้ำแทง
ถือว่ามันมีความสุขมากนะเวลาเจอ
เสมอซื้อเลขนี่แหละ ส่วนมากมันจะเกิดนำต้นสาดพี่น้อง ต้นสาด ต้นยางนายางเหียนนี่แหละ ฮากต้นสาด ฮากต้นกระยอม ฮากต้นบาก พวกนี้แหละแม่นหมด เกิด เนี่ย ดอกหนึ่งอะ พี่ เห็ดระโงก โอ้ มันตั้งเฒ่า ยังปล่อยให้มันเฒ่า เห็นบ่พี่น้อง เห็ดเฒ่าไปแห้งแล้ว เอาไปป่นตื่มกัน นี่เห็ดระโงกพี่น้อง เห็ดระโงกเฒ่า ตื่มกันผู้ละดอกสองดอก เทื่อละดอกสองดอก แล้วบ่มีเป็นหมู่จักเทื่อ บ่เห็นเป็นหมู่อยู่ หมู่ละ 10 คือยังผมเคยพ้อแถวก่อนน่ะ ผู้หนึ่งออก ผู้หนึ่งเข้า ผู้หนึ่งเข้า ผู้หนึ่งออก มันก็พอได้เกิดอยู่ มันก็ได้ พี่ ดอกหนึ่งอะพี่น้อง พี่ ปล่อยให้มันบานเข้าไป เอาตามา เทื่อ นี่บาน ดอกบานนี่แหละมันป่นแซ่บ ว่านี่คนบ่พอเนี่ย โอ้ย เห็ดหักหมดแล้ว บานหมด คนบ่เห็น เกิดอยู่รอๆ กันนี่แต่เก่าพี่น้อง แต่ใหม่เป็นจั่งใด แต่ปีนี้มันบ่ค่อยฮกปานใด หรือมันจั่งใด มันบ่มีฝนหลาย มันบ่ฮกซะบ่ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ มันละเฒ่าแม่ เห็ดระโงกป่านี่ หม่องนี้แม่ คนบ่เข้าซะบ่ซื่อเนี่ย เนี่ย สามดอกนี่อยู่นำกันเนี่ย ต้นเนี่ย ต้นซาดต้นเดียวเนี่ย สามดอก วนเบิ่งอยู่นี่ มันเป็นดอกบานหมดกู้ดอก มันมีดอกตูมอยู่ บ่ลอยมีดอกตูมอยู่บ่บุ เพิ่นแม่บ้านผมนี่เพิ่นบ่เคยพ้อเห็ดจักเทื่อ เพิ่นเห็นเพิ่นอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้อง เพิ่นเห็นแต่อยู่ในคลิป พาเพิ่นมาลองเบิ่งเพิ่นละดีใจคัก พุ้นน่ะ ดอกหนึ่งเพิ่นได้อยู่ทางพุ้นน่ะ เออ นี่ดอกมันบาน คือบานซะเด้ เอ้า บานก็พอได้ป่นพี่น้อง ป่น เห็ดระโงกบานนี่ป่นนี่ โอ้ เผ็ดอะดอกหนึ่งมึงเนี่ย เจ้า เจ้า สองดอกเจ้า เจ้า สองดอกว่ะ คนบ่ได้เข้ามาซื้อนี่ซะบ่ เออ คนบ่ได้เข้ามานี่ ต้นเดียวเนี่ย ห้าดอกแล้ว หมู่เดียวเนี่ย หกดอก ก็เป็นบานหมดกู้ดอก
โอ้ย มันนึกว่าเป็นกลุ่มแต่สิ อ๋อ แสดงว่าคนไม่เดินทางมา
คนบ่พ้อ
บานอีกแล้วพี่น้อง
ค่อยๆ ดึงเอา
บานอีกแล้ว ย่านมันมีอะไรใต้นั้นไหม
โอ้ ที่มีหยังเนาะใต้นั้น โอ้ย หักหมดแล้ว บานเฒ่าหักหลายบางนี่ ถึงมันถืกฝนนำพี่น้อง
ไปป่นได้อยู่
ป่น ที่ตวนผู้ล่างหมดแล้ว ต่อแม่ แต่ว่าเราดูด่างอยู่ ดูล่างอยู่นั่นแหละ เอ้า เคลียร์เบิ่งแถวๆ นี้แหละ คนคือบ่เห็นวะ คนคือบ่เข้าวะ น่าคิดอยู่ดิเนี่ย นี่สี่ดอกห้าดอกแล้วมันนี่ ป้าต้นไม้ต้นเดียวต้นซาดต้นเดียวนี่ ต้นซาดพี่น้อง นี่ต้นซาดน้อยต้นนี้ มันขึ้นตามต้นซาด รู้ ลองเบิ่งอีกพี่น้อง ใส่เห็ดหยัง เห็ดขี้ดังงัวขี้ดังควาย เห็ดขี้ดังงัวขี้ดังควาย ใส่ถือมาซะก่อน โอ้พี่น้องไข่มัน เขาจะแตกไปเลยสามดอก ไปเลยสามดอกพี่น้อง
ไม่ใช่
ใส่กันเห็ดหยัง
นี่ตัวอย่าง
เห็ดหยังบูทิ้งไปโลดเออ
โอ้
นี่พี่น้องเห็นบ่ผู้นึงออกผู้นึงเข้าผมยังมาพ้ออยู่
เข้ามามามาต้องอันนี้แหละก่อนได้เลย
นี่พี่น้องเห็นบ่ ผมวนเอาอยู่ในหมองเดียวนี่ ผมวนเอาอยู่หมองนี้หมองเดียว ต้นซาดต้นเดียวนี่10 ดอกเหรอ 6 7 8 9 10 ดอก
สาม
โอ้ อันนี้บ่ได้เหงามานำ ที่ต้นผู้ล่างจะดอกว่า นี่พี่น้องตอนนี้ก็เริ่มจะได้พอปนแล้ว พอแกงแล้ว เนี่ยผมวนเอาอยู่หมองเดียวนี่พี่น้อง แถวๆเนี่ย วนเอาอยู่หมองเดียวกันมีต้นซาดนะแม่รถผมสังเกตเบิ่งเงาซาดเงาเดียวนี่หากมันไปฮอดไสไปหั่นละ ผู้หนึงออกผู้หนึงเข้าก็พอได้ เห็นอยู่ ดอกนี้เฒ่าตัวนี้ เห็ดละโงกเฒ่าจนตายแล้ว อย่าปาก เพิ่นว่าเพิ่นได้หลายพี่น้อง เพิ่นบ่เคยพ้อ เพิ่นว่าเพิ่นหิวตะกร้า เริ่มตึงมือแล้วว่าซั่นว่า มันบ่หมาน
ร่วงแล้วเอาได้ไหม
เฒ่า
เอาได้
นี่คนนึงบ่พ้อพี่น้องเพิ่นว่าเฒ่าแม่นสิ เนี่ย คนบ่เห็น เอามันเป็นเสื้อต่อไป ใส่มันกันนะคันว่าได้พอได้แกงแล้วบ่
ได้ค่ะ ดอกเท่าบางไม่เท่าบาง
โอ้ทางนี้ดอกเฒ่าเด้ คนบ่เห็น เฒ่าซ้ำผู้เก็บนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> หือ มีหยังอีก พูดอ่ะ มันไปพ้ออีกแล้วพี่น้อง ผมสิขึ้นเมือ นั่น ดอกหนึ่ง ฟุกคักแท้เนาะ อ่อนซ้อนแฮง มันพ้อดอกหนึ่งแล้ว
ก็ตัวเท่า ฉันต้องเจออันไม่เท่า ได้ไหมนี่ ได้ไหม
จิ้ม คันมันก็จิ้ม มันสิขาด
จิ้มเหรอ
จิ้ม เออ เล็บยังบ่ดำ ไหน
ว้าว อันนี้ดอกกำลังดี
มาฟกพ้อดอก ดอกหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง จะได้หาหมู่เพิ่นอยู่ คนย่างคาริหม่องนี้ก็ได้ เพราะงั้นผมก็ย่างออก ตอนแรกผมก็ย่างเข้า ย่างไปย่างมา ตอนนั้นมันยังพ้อฟุกอยู่คนก็ได้ ส่วนมากมันจะอยู่เป็นหมู่ นี่คือต้นสาดน่ะ เห็นต้นสาดบ่ นะครับ พ้อยามใดผมสิสังเกตเบิ่งมันสิมีต้นสาดพี่น้อง
นี่เหรอนี่
เออ ต้นสาด เออ มันมีต้นสาด ตรงไหนเป็นเงาสาดแล้วแม่นโลด สังเกตเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ต้นสาดน่ะ ต้นสาดหรือยางเหียน ยางเหียนเนี่ย เนี่ย เงาสาดน่ะ จุดสังเกตที่ผมสังเกตมาแต่ใดเนี่ย ผมสิขึ้นนี่ครับ ผมสิไปหารถหรือแม่นบ่หั่นนี่ ยังมาพ้ออีก เอ้า พ้อก็หาทอนตัว นี่ใกล้ๆ รถนี่ ใกล้ๆ ทางนี่ แต่ว่าคนผ่านโพดใกล้ทาง เกิดอยู่รอทาง ไป มือ 7 โมงครึ่งแล้ว
ถ้าไปตรงนี้คือเห็นตรง
บ่ย่างไกลพี่น้อง ย่านหลงโคก ย่างอยู่รอรถ วนไปวนมาอยู่รอรถนี่แหละ ไปเมือ เมือ
สายมากแล้ว
เอ้า
อุ้ยฟ้า
โอ้ย ยังมาอยู่ไหม อยู่เลาะทางเลยพี่น้อง นี่ไหม ดอกนี่ไหม
โอ้ ยังอยากให้หาต่อละมั้ง
บ่อยากให้เมือติ
บ่อยากให้เมือ
<laughs> โอ้ เพิ่นบ่อยากให้เมือ
ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เออ อยู่ใกล้รถไหมพี่น้อง
ไม่ธรรมดาเลยล่ะ
เพิ่งย่างเข้านี่ไหม นี่ไหม รถจมจอดอยู่นี่ไหม นี่ไหม รถมอไซค์
เลยอ่ะ ไม่มีใครสนใจอ่ะ
มัน
มาช้ากว่าหมู่เลย
นี่ต้นอันนี้ ต้นอันนี้ ต้นอันนี้
ฮะ
นี่ต้นสาดอะ
ต้นชาดอีก
เออ สังเกตเลย ผมสังเกตเบิ่งเลยพี่น้อง
คำว่ายางนานี่คือตามป่าตามบ้านเราเหรอ
ต้นยางกับต้นยางไง
ไม่ มันจะชอบอยู่กับยางนาด้วยใช่ไหม
เออ ไม่ที่มันมีอันนั้น
ใช่ป่ะ ไม่ใช่
ที่มันมีดอกหมุนๆนะดอกหมุนลงมาจากต้นไม้นะ หาเอายางอ้อมมึงพี่น้อง ผมสิเมื่อหารถนี่เนี่ย
จะถึงรถอยู่แล้วเชียว
พูดพี่น้องสร้างเปีย สร้างเปียอยู่ป่าแปลนบ่กล้าเข้าป่าหก เก็บเห็ดแล้วว่าสั่นขี่รถเก็บ โอ้ ดอกพระกระเจียวต้นนี้ ต้นพระกระเจียว ต้นกระเจียว
เออดอกกระเจียวเหรอ อ๋อแสดงว่าที่ร้านนั้นก็ต้นดอกกระเจียวดิ อ๋อ ที่นอกว่าใช่ มันเหมือนเป็น
ไปพี่น้องเหมือนแล้วละ ขอแล้ว พอดอกเมื่อย แต่มันมีอีกก็เอาอีกอยู่ละ
เจออีกเอาอีก
เออพออีกเอาอีกฝุ่นสร้างเปียกัน ได้3-4 ดอก แต่ให้ประมาณเห็ดละโงก พออีกได้ไหมพออีกคือบุ้งเมื่อเนี่ย <laughs> ไปไปไป สวย ได้เพชรการในงานต่อ นี่พี่น้องสวนยางสร้างเปียด้วยเนี่ย หัวให้เพิ่น ใส่กันหนาหมานบ่
หมานมาก
หมานมากเลยเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยพอพี่น้อง โอ
หมานไง้
ดอกเห็ดแม่
อืม
พอใจบ่
พอใจมากค่ะ
พอใจมากบ่เคยพอจักเทื่อพี่น้อง
ครั้งที่ เหมือนครั้งแรก
เออ นะครับเพิ่นบ่เคยพอจักเทื่อนะครับเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนบรรยากาศนะครับบรรยากาศเก็บเห็ดนะครับในโคกของลูกอีสานบ้านนานะครับแล้วก็ แม่บ้านเพิ่นบ่เคยพอจักเทื่อพามาเบิ่งนะครับพามาหาเบิ่งพอใจแห้งพี่น้องบ่เคยพอกระไดครับไปโชคดีมีชัยมากดไลค์แชร์กดแชร์ครับพี่น้องที่เนี่ยอย่าลืมเด้อกดติดตามน้องนุ่มมีกำลังใจสู่ต่อเด้อนะครับหลังจากสิ้นเลดโมเดลยามใดพุ่นละผมยังจะลงหาคลิปไปพี่ให้น้องเบิ่งเต็มรูปแบบเพื่อเก่าพี่น้องโชคดีมีชัยสวัสดีครับผม